เคยสงสัยไหมว่าพวกเรามาจากไหน คำถามง่ายๆ ที่ซ่อนความซับซ้อนระดับจักรวาล วันนี้เราจะไปไขปริศนาต้นกำเนิดมนุษย์กัน มีสองทฤษฎีหลักๆ ที่น่าสนใจสุดๆ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวของเรากำลังจะเริ่มขึ้น ทฤษฎีแรกคือเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ที่มีหลักฐานจากอดีตถึงปัจจุบันอย่างมากมาย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เราวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษคล้ายวานร เมื่อประมาณ 6 ล้านปีก่อน ไม่ใช่ว่าเรากลายร่างจากลิงชิมแปนซีโดยตรงนะคะ แต่เรามีญาติห่างๆร่วมกัน หลักฐานสำคัญก็คือฟอสซิล ตั้งแต่ลูซี่ โครงกระดูกอายุ 3.2 ล้านปี ที่ทำให้เรารู้ว่าบรรพบุรุษเราเดินสองขาแล้ว ไปจนถึงเด็กชายเตอร์กนา โครงกระดูกสมบูรณ์เกือบ 100% อายุ 1.5 ล้านปี ที่เผยให้เห็นรูปร่างหน้าตาของ